ดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาดูเพื่อนผมหนึ่งหนึ่งกับคอนเทนต์ ดูเพื่อนหนึ่งหนึ่งกันนะครับทุกคน ไปเริ่มกันได้แล้วครับ วันนี้เจอสายดำโทโบเจอกับเรือใบโทโบนะครับ เริ่ม ตกลงครับ มาดู ฝ่ายสายดำโทโบกันนะครับ แล้วก็ตัดภาพไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็คือเรือใบโทโบนะครับ วันนี้มาเล่นกันแบบลูกกระสุนไม่จำกัดกันนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ ฝ่ายสายดำโทโบ จะเจอกับเรือใบโทโบ ใครจะเป็นผู้ชนะมาดูกันนะครับ มาดูกันทางฝั่งเรือใบโทโบวิ่งไปก่อน ก็ ขับภาพไปฝั่งสายดำโทโบก็วิ่งไปเหมือนกันนะครับ เหมือนว่าจะเจอ เรือใบโทโบยิงกันระยะไกลจังหวะนี้ เลือดของ สายดำโทโบเหลือเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ไปดูทางฝั่งของ ทางฝั่งของเรือใบโทโบเลือดก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ เรือใบโทโบจังหวะนี้จะทำยังไงครับ จังหวะนี้จะวิ่งหลบนะครับเจอกับสายดำโทโบนะครับตัดภาพไปที่สายดำโทโบวิ่ง วิ่งกลับมาตั้งหลักนะครับ วิ่งกลับมาตั้งหลักครั้งนี้ ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะ รอบต่อไป จะดูนะครับรอบนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เลือดของสายดำโทโบเมื่อกี้เหลือหนึ่งร้อยหกสิบสองครับ ตัดภาพมาฝั่งสายเรือใบโทโบนะครับเหลือ เลือดร้อยห้าร้อยเก้าสิบหกนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ เรือใบโทโบได้วิ่ง หนีมองมาแล้วนะครับ ใบโทโบจะทำยังไงกันครับ เรือใบโทโบจังหวะนี้โอ้เจอกับสายดำโทโบกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะครับ สายดำโทโบ ได้ตั้งไอวอลตัดไปภาพไปที่สายดำโทโบจังหวะนี้ยิงกับเรือใบโทโบนะครับ ยิงกันยิงตอนนี้มาประชันหน้ากันเลย มาดูกันสองคนนี้ก็ฝีมือใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ สายดำโทโบนี้หนีหมอกมา เรือใบโทโบก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งกำลังยิง ยิงกำลังยิงไอวอ สาย เรือใบโทโบเจอกับสายดำโทโบใครจะเป็นฝ่ายชนะในยกแรก ตอนนี้สายดำโทโบได้นั่งนิ่ง เจอกับเรือใบโทโบยิงวงเหลือนิดเดียว อย่าแอคกันอยู่สิครับ ยกแรกสายดำโทโบเป็นฝ่ายชนะ ตอนนี้สายดำโทโบได้เริ่มวิ่งไปแล้วนะครับ ตัดภาพมาฝั่งเรือใบโทโบได้ตั้งไอวอก่อน ทำไมเรือใบโทโบเรือใบขอไปครับเรือใบโทโบไม่ซื้อ ไม่ซื้อปืนล่ะครับ ตัดภาพมาฝั่ง สายดำโทโบมีปืนอยู่นะครับปืนระยะไกลนะครับ โอ้โหยิงหัวยังโหดนะครับ มานะครับ สายดำโทโบได้นำไป สองศูนย์ แล้วนะครับ ตัดภาพมาสั่งมามาฟังเรือใบโทโบ จะทำยังไงครับเรือใบโทโบ โดนนำสองศูนย์แล้วครับสัมภาษณ์ นักแข่งหน่อยครับ จะทำยังไงครับคุณดักคุณโดนนำไปสองศูนย์ คุณจะทำยังไงครับเรือใบโทโบ
เล่นต่อครับ
โอเคครับ ฝั่งเรือใบโทโบได้ตอบคำถามมาแล้วนะครับก็คือว่าไปเล่นต่อนะครับ แล้วมา แล้วมาถามฝั่งสายดำโทโบ ว่าคุณนำสองศูนย์และคุณจะทำอะไรต่อครับ
เล่นต่อครับ
โอเคครับขอบคุณครับทั้งสองคนบอกว่าเล่นต่อเลยนะครับแต่ไม่พูดอะไรมากแค่เล่นต่อ เจอกันประชันหน้าจังหวะนี้เรือใบโทโบ โอ้โหโดนสายดำโทโบโดนยิงเรือใบโทโบก็วิ่งไปนะครับ วิ่งขึ้นรถตู้ไปแล้ว โอเคหมอบจังหวะนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ สายดำโทโบได้วิ่งมาจังหวะนี้ สายดำโทโบเจอกับเรือใบโทโบ ยกที่สามใครจะเป็นฝ่ายชนะ เรือใบโทโบอยู่หลังรถตู้จังหวะนี้ สายดำโทโบก็วิ่งไปหลบไปหลบหลังกล่องแล้วก็ตั้งไอวอล จังหวะนี้ถือปืนแล้วก็ ยิงไม่ได้ เรือเรือใบโทโบได้ตั้งไอวอลก่อนเรือใบโทโบวิ่งจุกจังหวะนี้ยิง สายดำโทโบยิงมังกร สายดำโทโบ จะทำยังไง มาดูกันนะครับ เรือใบโทโบจังหวะนี้ โดนลากหัวคมคม มาโยกันนะครับ ยกที่สาม ตอนนี้สายดำโทโบนำเป็น อันดับ นำไปสามศูนย์ ตัดภาพมาที่เรือใบโทโบ เรือใบโทโบยืนนิ่งแล้วก็สวัสดีคนดูนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรือใบโทโบก็วิ่งไป เรือใบโทโบ จะทำยังไง โทโบได้วิ่งวิ่งไปแล้วก็วิ่งไป ตั้งไอวอลไม่หยุดเลยนะครับ ยิงไอวอลของตัวเอง สวัสดี ตั้งไอวอลขาว เรือใบโทโบ ก็ตั้งเหมือนกัน มาตัดภาพมาฟังสายดำโทโบจังหวะนี้ดวลกันนะซึ่งซึ่งหน้า สายดำโทโบ เรือใบโทโบ เรือใบโทโบครบเลือดครบดูที่สองร้อยตัดภาพมาฝั่ง สายดำโทโบเลือดไม่เต็ม สายดำโทโบจังหวะนี้ วิ่งไป แล้วก็วิ่งไป สายดำโทโบจะทำยังไงครับ มาดูกันนะครับตอนนี้มีอยู่สองรายก็คือสายดำโทโบกับเรือใบโทโบ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ มาดูกัน มาดูกันโอ้โห โดนหัวสายดำโทโบ สายดำโทโบเจอกับเรือใบ โทโบ สายดำโทโบ ได้มีเลือด เลือดเต็มหรือเปล่า เลือดเต็มสายดำโทโบเลือดเต็มเป็นที่เรียบร้อย ตัดภาพมาฝั่ง เรือใบโทโบมีเลือดอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เลือดลดมาเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ เรือใบโทโบหาสายดำโทโบไม่เจอตั้งไอวอไปก่อน หนีวงทันไหม โอเคเรือใบโทโบ ตัดภาพมาปั๊มยา ทีนี้ก็ลุกขึ้นวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็วิ่งไป เรือใบโทโบจังหวะนี้เจอกับสายดำโทโบ ยิงกันโอ้โหพวกสองคน ยองอย่างเดียวไม่ยิงกันเลย มาดูกันนะครับใครจะเป็นฝ่ายชนะ โอ้โห เรือใบโทโบเป็นฝ่ายชนะในรอบนี้ไป ตัดภาพมาต่อกันนะครับสายดำโทโบประมาทเรือใบโทโบมากเกินไป มาดูกันสายดำโทโบจะทำยังไงต่อ มาโดนตีตื่น มาเป็นสามหนึ่ง สายดำโทโบ วิ่งออกไปแล้ว เรือใบโทโบก็เหมือนกัน เรือใบโทโบเจอกับสายดำโทโบทั้งสองคนไม่ยิงกัน ฟัง เรือใบโทโบ เรือใบโทโบจังหวะนี้ตั้งไอวอ จังหวะนี้โอ้ยิงกับสายดำโทโบ เรือใบโทโบ จะทำยังไงต่อครับ ตัดภาพมาฟังสายดำโทโบ ไปยิงกับเรือใบโทโบมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในรอบนี้ไป จังหวะนี้ เรือใบโทโบ วิ่งไปแล้วและสายดำโทโบ ได้ปั๊มยาและก็ตั้งไอวอรอบตัวเอง ส่วนเรือใบโทโบได้วิ่งได้วิ่งอยู่นะครับทุกคน ส่วนสายดำโทโบก็เลือดเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบห้า เรือใบโทโบ ทำยังไงต่อมาดูกัน ตัดภาพไปฟังทางฝั่งสายดำโทโบ ก็วิ่งมายิงกับ เรือใบโทโบเรือใบโทโบหายไปแล้วครับเรือใบโทโบอยู่อยู่ตรงนั้น ตัดภาพไปฝั่งเรือใบโทโบได้ปั๊มยานะครับ หมอกกำลังมาวิ่งไป กำลังมา สายดำโทโบจะวิ่งทันหมอกไหมหมอกทันนะครับ ได้สายดำโทโบได้เข้ามาในโกดัง ดำโทโบ ตัดภาพมาฝั่งเรือใบ โทโบ ได้เล็งไปที่ต้นไม้ไม่มีใคร แต่เขาก็เล็งไป ตัดภาพไปทางฝั่งสายดำโทโบได้ตั้งไอวอลไว้มากมายและก็ได้เข้าบวกกับเรือใบโทโบ จังหวะนี้สายดำโทโบเป็นฝ่ายชนะ มารอบต่อไป แข่งกันเจ็ดรอบนะครับ ทางฝั่งสายดำโทโบได้พักกินน้ำก่อน พักดื่มน้ำ ส่วนทางฝั่งเรือใบโทโบก็ได้กินขนม สายดำโทโบการที่เขานำอยู่ สี่หนึ่ง เขาจะ จะชนะไปได้หรือไม่ แล้วก็ เรือใบโทโบ ก็โดนนำอยู่สาม เรือใบโทโบลืมซื้อของได้ไปหยิบที่ไอดอป
ไม่เอาไอ้บอล ฮะ ไม่เอาไอ้บอลแล้ว วันนี้เอาไหนเอาไปกันเอานี่เอานี่
ไม่ แต่น้องเอาไอวอนะเอ้ยแต่น้องเอาไอดอบเขาไว้
ได้เลย
หมายถึงว่าไอ้นั่นแต่น้องเอาที่ไอดอบ
เล่นปืนเหนียวไม่ได้
โอเคนะครับมิตรภาพได้เกิดขึ้นสายดำโทโบจะแบ่งของให้กับเรือใบโทโบ ทางฝั่งเรือใบโทโบก็วิ่งมาเอาของ ทั้งสองคนก็จะบวกกันต่อทันที โอ้โห ทางฝั่งเรือใบโทโบโอ้โยนยิงไปแล้ว ตอนนี้สายดำโทโบนำไปถึงห้าต่อหนึ่ง ทางฝั่งสายดำโทโบ กับเรือใบโทโบ บางที ทาง ทางของเรือใบโทโบอาจจะพลิกกลับมาชนะ หรือว่าสายดำโทโบจะชนะไปเลยมาดูกันนะครับ ฝั่งสายดำโทโบได้หยุดนิ่งนะครับมีตุระ ส่วนเรือใบโทโบ
อีโป๊กมัน
ตอนนี้ทางฝั่งของเรือใบโทโบได้เจอกับสายดำโทโบ เจอกันแล้วนะครับทั้งสองคน จะทำไงกันต่อ ทางฝั่งของสายดำโทโบ วิ่งติด น้ำ เรือใบโทโบยังวะนี้ สายดำโทโบก็เหมือนกัน ทั้งโอ้โหวิ่งสวนกันเลย สายดำโทโบจะเป็นยังไง เรือใบโทโบ
ใครสั่ง
สายดำโทโบได้มาเก็บของเรือใบโทโบมา มายิงกันต่อ โอ้โห
โอ้ลากหัวคมคม
สาย
สักรบยิงหัวเลยเดียว
จังหวะนี้สายดำโทโบได้ยิงโดนทั้งหมดที่เขาปล่อยไป ตัดภาพไปทางฝั่งของเรือใบโทโบ เขาก็ได้เริ่มวิ่งออกมาเหมือนกัน สายดำโทโบได้กระโดดลงน้ำจังหวะนี้ยิงน้ำไปหนึ่งตลบ จังหวะนี้ได้เจอกันแล้วนะครับ จะทำไงต่อ เก็บของทั้งคู่ เก็บของเสร็จน่าจะสู้กันแล้ว
น่าจะ
ทั้งสองคนยิงกันต่อ สายดำโทโบทิ้งลูกกระสุนและปืน เหลือแค่ปืนหนึ่งกระบอกจะทำยังไง ปืนหนึ่งกระบอกของเขา จะยิงฝั่ง เรือใบโทโบได้หรือไม่ เขาเหลือเพียงแค่ เอ็ม ห้าร้อย จะสามารถชนะ โอ้โห ลากหัวคมคม จบเกม
เต้งเสีย
เป็นฝั่งของ สายดำโทโบ ชนะไปเจ็ดประตูเอ้ยขอไปครับขอไป เจ็ดต่อหนึ่ง ขอบคุณครับ
เล่นเล่น